เอาละค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะ อย่างที่เกริ่นกันไว้ในช่วงที่แล้วค่ะ เรื่องราวของธุรกิจสินเชื่อสำหรับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ วันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ธุรกิจที่ไม่มีหลักประกัน หรือว่าธุรกิจขนาดเล็กนะคะ ที่เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนขนาดใหญ่ รวมถึงภาพรวมสินเชื่อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราอยู่กับกูรูแล้วล่ะค่ะ คันทางด้านกรรมการผู้จัดการบริษัท Leaseit จำกัดมหาชน คุณสมพลเอกธีรจิต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้คุณสมพลเล่าให้เราฟังดีกว่าคุณผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่รู้จักหุ้นน้องใหม่ตัวนี้ Lease It เราจดทะเบียนมาตั้งแต่มีนาคมแล้ว
ครับ ครับ อืม ใช่ครับ
ตอนนี้ก็สัก สอง ไตรมาสกว่าๆผ่านมา
ถูกครับ
ได้ยินว่ากระแสการตอบรับดีทีเดียวนะครับจากราคา
ครับผม
ไอ พี โอ แค่บาท แปดสิบ วันนี้เนี่ย สี่ บาทกว่าเข้าไปแล้ว
ครับผม
แต่มาเน้นย้ำมาเล่าให้เราฟังดีกว่าว่าจริงๆแล้วธุรกิจของเราคืออะไรทำธุรกิจกันอย่างไรบ้างฟังชื่อคือ
ครับผม อืม
Lease It
ครับ
ทำธุรกิจยังไงครับ เกี่ยวกับการเช่าซื้อยังไงหรือเปล่า
อ่าฮะ ครับ ก็คือตัวตัวหลักๆก็คือเราทำธุรกิจสินเชื่อนะฮะ
อ่าครับ
ค่ะ
ก็คือไปที่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายเรา ซึ่งก็คือ เอส เอ็ม อี ซึ่งมักจะเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนของของของในระบบได้
ครับ อันนี้อันนี้แชร์สนใจนิดนึงคุณสมพล บางคนบอกว่า เอ๊ะ ทุกวันนี้รัฐบาลก็ส่งเสริมกันทุกๆสถาบันการเงินว่า เอ๊ะ แต่แต่ละสถาบันการเงินก็บอกว่าเขาส่งเสริม เอส เอ็ม อี
ครับผม
ให้มาขอกู้มาอะไรได้เลยแล้วแล้วลูกค้าเรา
ครับ
เอ๊ะ ทำไมกลุ่มไหนยังไงถึงจะเหลือมาจนถึงเราต้องเป็น เอส เอ็ม อี ประเภทไหนครับ
อ๋อ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็คือเวลาพูดถึงนี่ เอส เอ็ม อี นี่คือไม่ใช่มีจำนวนน้อยนะ เอสเอ็มอีในบ้านเรามีจำนวนมากเยอะ
ครับ เยอะมาก
อืม
มากนะเพราะนั้นก็คือก็จะมีบางกลุ่มเนี่ยก็คือเหมาะแก่ตัวตลาดบางตลาดของตัวที่แบงก์
อืม ครับ
สนับสนุน แต่มีตลาดอีกบางตลาดก็คือเขาเข้าไม่ถึงเลยอะไรเลยนะฮะ ในแง่ของ Leaseit เนี่ยเราก็ไปไฟแนนซ์ให้เขาก็คือกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้ แ
อืม
ค่ะ
ต่เขาค้าขายกับธุรกิจขนาดใหญ่ต่างๆ ซึ่งเราบอกว่าลูกหนี้เขามีความสามารถในการจ่ายชำระหนี้ได้
ครับ
อืม
อย่างเช่นบอกถามใครล่ะที่มีความสามารถในการจ่ายชำระหนี้ได้ ก็เป็นพวกภาครัฐก็ตาม
ค่ะ
หรือภาครัฐวิสาหกิจก็ตาม หรือแม้แต่เอกชนขนาดใหญ่ ถ้าผมแบบเอ่ยชื่อว่าอย่างปตทอย่างนี้มันไม่มีปัญหาในการ
อื ม ครับ
การจ่ายชำระหนี้ เราก็โอนสิทธิการรับเงินชำระหนี้จากลูกหนี้ของเขามาที่เรา เพราะนั้นก็คือทำให้เราสามารถสนับสนุนการเงินของเขาได้
อา
ครับ
ครับผม ก็คือลูกหนี้กลุ่มที่อาจจะไม่ได้มีหลักประกันไปขอกู้แบงก์
ถูกครับ
ขาดสภาพคล่องล่ะ รอเก็บเงินลูกค้าไม่ทัน
ครับผม
ก็เอาลูกค้าชั้นดีของเขาเนี่ย
ครับผม
เหมือนกับมาขอสินเชื่อกับเรา
ถูกครับ
แล้วก็นำเงินสดเอาไปเป็นสภาพคล่องทำธุรกิจต่อได้ว่าอย่างนั้น
ครับผม ครับผม หรือแม้แต่บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดของเขาที่ว่าไม่มีหลักประกัน ถึงแม้แต่เป็นธุรกิจใหม่ๆ เพิ่งก่อตั้งบริษัท
ค่ะ
ธุรกิจไอทีแบบนี้
ไม่นานอะไร
อืมครับ
อ่าธุรกิจไอทีก็ตาม หรือเพิ่งก่อตั้งเป็นแค่ แค่ไม่ถึงปีก็ตามนะ เพราะฉะนั้นธุรกิจพวกที่อายุประวัติไม่มีอย่างเงี้ยแบงก์ก็จะไม่มักจะไม่ค่อยจะสนับสนุนมากนักนะฮะ
อ๋อประวัติไม่มี ครับ ปฏิเสธ อืม
ค่ะ
ก็คือเราดูที่เขาคือเราให้น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ลูกหนี้ของเขาเป็นหลักมากกว่าอยู่ที่ตัวเขาครับผม
อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจที่ก่อตั้งใหม่เลยล่ะคะโดยที่เขาก็ยังไม่มีลูกหนี้
ครับผม
โดยที่เขาเพิ่งเริ่มธุรกิจเนี่ยนะคะ อย่าง เอ่อ ยกตัวอย่างอย่างเล่น อย่างธุรกิจร้านอาหารซึ่งถือว่าเป็น
ครับผม
แมส เลยแหละทีเดียวล่ะค่ะธุรกิจเหล่านี้เนี่ยจะมีหลักประกันยังไงบ้างคะ
ครับผม ธุรกิจนี้อาจจะแบบไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของตัว Leaseit นะฮะเพราะว่าก็คือตัวลูกค้าของเขาก็คือ
อืม ค่ะ
consumer คือผู้ทานอาหารตัวผู้อะไรก็คือเป็นคนละตลาดกับตลาดของเรา
ค่ะ
อืม
ตลาดของเราก็คือตัวที่เขาเป็น เอส เอ็ม อี แต่เขาอาจจะส่งถ้าสมมติถ้าเป็นธุรกิจอาหารนะเขาอาจจะทำอาหารสำเร็จรูปส่งธุรกิจขนาดใหญ่เช่นส่ง
ค่ะ อ
อืม
การบินไทยอย่างนี้หรืออะไรอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นอ่ะก็คือเขากับ
ืมค่ะ
ได้
เราเนี่ยเขาพอจะทำธุรกิจกันได้นะฮะ
ค่ะ
อ่าในคอนเซปต์ก็คือเขาจะต้องมีลูกหนี้คุณภาพ
ครับผมใช่ครับว่าอย่างนั้น
ว่าอย่างนั้นแล้วนำลูกหนี้คุณภาพมาเปลี่ยนเป็นเงินสดกับ Lease It
ใช่ครับอือฮึ
ค่ะ
ครับผมทุกวันนี้เรื่องของการประกอบธุรกิจของเราเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาเติบโตยังไงและอนาคตมองกันยังไงครับ
อือฮึ ก็คือเราปีนี้เป็นปีที่เก้านะที่เราจะเริ่มที่เริ่มดำเนินการนะตลอด เจ็ดแปด ปี เก้า ปีที่ผ่านมาคือเรากำไรตลอดนะ
ครับ
ล่าสุดที่เราเพิ่งปิดงบไปเมื่อไตรมาสที่สามนี้เนี่ยเรามีกำเรามีรายได้รวม เก้าสิบสอง ล้าน แล้วก็มีกำไรถึง สามสิบสี่ ล้าน ซึ่งเฉพาะกำไร เก้า เดือนนี้ก็มากกว่าปีที่แล้วทั้งปีนะฮะ
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เหลืออีกหนึ่งไตรมาสที่เราจะทำกำไรให้มันสูงขึ้น ก็
ค่ะ
ครับ
ถามว่าถ้าการเติบโตเราก็ยังเติบโตไปในเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ฮะ
ค่ะ
อืม
มองแผนการตลาดหลังจากนี้เป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็โตแล้ว หืม จะโตไปขนาดไหนอีกคะ
ครับผมแผนการตลาดของเรานี่ก็คือในพอร์ตสินเชื่อหลักๆของเราเนี่ยก็คือเป็นภาคภาครัฐนะฮะหรือรัฐวิสาหกิจนี่อยู่ร้อยละแปดสิบนะฮะ
ค่ะ อืม
อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นภาคเอกชนขนาดใหญ่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามองในภาพของอุตสาหกรรมก็อุตสาหกรรมก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นธุรกิจ ไอ ที เพราะฉะนั้นแผนการตลาดปีหน้าของเรานี่ก็คือว่าภาครัฐนี่ก็ยังเราก็ยังสนใจนะเพราะเป็นกลุ่มธุรกิจที่มีตัวความเสี่ยงต่ำอยู่นะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งปีหน้าก็คือรัฐก็พยายามจะสนับสนุนทางด้านตัวตัว ตัวการประมูลการอะไรทั้งหลายแหล่นะก็เป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มลูกหนี้เป้าหมายเราอยู่แล้วแต่เดียวกันตัวเอกชนนี่ก็จะขยายตามภาครัฐไปด้วยเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยเราจะเข้ามาเล่นในธุรกิจที่เป็นภาคเอกชนเพิ่มมากขึ้นนะฮะร้อยละก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะจากเกิน แปดสิบ แปดสิบ ยี่สิบ ก็อาจจะเหลือแค่ เจ็ดสิบ สามสิบ อะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
หรือแม้แต่ตัวที่ธุรกิจที่เป็น ไอ ที อย่างเงี้ยเราก็จะกระจายไปสู่ที่ธุรกิจที่เป็น non ไอ ที มากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อย่างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ หลายๆแบงก์ แบงก์ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มองว่าภาพรวมของการโตสินเชื่อเนี่ย
ครับ
โอ้โห ไม่ค่อยจะถูกใจเลย เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีที่เศรษฐกิจเราโตได้ไม่เท่าที่ควร แต่ว่าฟังจาก Lease It เองแล้วเนี่ย โอ้โห โตชนะตลาดนะคะมองยังไงสำหรับปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บ้างคะ ถ้าเกิดว่าภาพรวมของธุรกิจ เอ่อ ของสินเชื่อโดยภาพรวมเนี่ยจะเกาะตลาดไปไหม หรือว่าจะโตชนะตลาดเหมือนเดิมอีก
เอ่อคือถ้าถามว่าเนี่ยเราตั้ง target เป้าหมายเรานะปีโตปีละประมาณสองปีสามปีจากนี้ไปเนี่ยเราโตปีละ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละสามสิบ
โอ้โห
ซึ่งไม่ซึ่งแบบถือว่ามันยากไหมคงไม่ยากเพราะในกลุ่มตลาดนี่อย่างปี ความต้องการทางด้านสินเชื่ออยู่เป็นจำนวนมากเพียงแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราต้องทำตัวเรารีบขยันไปหาเขานะเพื่อไป
ค่ะ
support เขาอะไรเขาก่อนหน้านี้เราอยู่นอกตลาดนะคือความที่เราจะเข้าถึงเขาก็อยู่ในระดับหนึ่งวันนี้เราอยู่ในตลาดเพราะนั้นเราเป็นที่รู้จักเป็นที่เข้าใจของกลุ่มลูกค้าต่างๆแล้วเพราะนั้นก็คือมันก็คือเพิ่มโอกาสให้แก่เราในการทำตลาดนะฮะเพราะนั้นในปีห้าแปดอย่างที่เรียนก็คือว่าเราพยายามจะจับธุรกิจที่เป็นหลากหลายนอกภาคนอกภาคที่
ค่ะ
ไอ ที ซึ่งเราอยู่ก็เป็น non ไอ ที เพิ่มมากขึ้นหรือแม้แต่ตัวภาคเอกชนซึ่งเค้กก้อนภาคเอกชนนี่ขนาดใหญ่นะมากนะเพราะนั้นเราก็จะไปสู่ภาคเอกชนที่มากขึ้นนะอย่างที่ผมเรียนก็คือว่าในในทุกวันนี้ถ้าบอกว่าถามว่าการรับซื้อหนี้การค้าเนี่ยใครๆก็ซื้อหนี้การค้าของปตทเป็น
ครับ
ซื้อหนี้ของการค้าของ
ค่ะ
ใครๆก็อยาก
ปูนซีเมนต์ไทยเป็น
เออ
ซื้ออืม
ใครๆอยากซื้อ
<chuckles>
ครับ
แต่ถามว่ามีลูกค้าหรือมีกลุ่มลูกค้าบางประเภทนี่คือเขาไม่มีหนี้ปตทหรอเขาไม่มีหนี้ปูนซีเมนต์ไทยแต่เขามีหนี้ประเภทบริษัท เอ บี ซี เนี่ยแล้ว เอ บี ซี นี่จะสามารถสนับสนุนเขาได้หรือไม่เนี่ยวันนี้ Leaseit พร้อมจะสนับสนุนเขาได้แล้วเพราะ Leaseit ก็คือเรามีเราตลอด
อืม
เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเราเรียนรู้นะฮะ process ตลอดจนกระทั่งตัวเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงเพราะนั้นตลาดตัวที่ไม่ใช่แบบกลุ่มครีมเราก็มากลุ่มที่แบบลงมาอีกระดับนึงซึ่งเป็นตลาดที่กว้างขึ้น
ครับ จาก tier หนึ่งเราอาจจะเริ่มขยับลงมาถึง tier สองบ้างแล้วตอนนี้แต่อย่างที่คุณสมพลบอกครับ
ถูกครับ ถูกครับ
มีเหตุผลก็คือว่าพอเราขยับลงมาแบบนี้แน่นอนความเสี่ยงอาจจะเพิ่มขึ้น
ครับผม
แล้ว Leaseit เรามีความแข็งแกร่งมากพอที่จะรองรับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนี้ได้หรือเปล่า
ครับผมคือถ้าถามว่าความไอ้ตัวความเสี่ยงเนี่ยมันก็คืออยู่ที่ศิลปะการบริหารนะในส่วนของตัวศิลปะนี่มันก็ขึ้นอยู่ตัวพนักงานของเราที่เป็น
ครับ
ค่ะ
ที่เรามีพนักงานที่ skill ในการเรียนรู้ในการที่เข้าใจ process ในการรับซื้อหนี้การค้าอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือว่าเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะ Leaseit เติบโตมาจากกลุ่มธุรกิจที่เราอยู่เป็นลูกของ เอช วี เอ นะซึ่งมีเครื่องไม้เครื่องมือทางด้าน
อืม
ไอ ที ในการประเมินความเสี่ยงต่างๆของตัวตัวเครดิตอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
Leaseit ใช้เครื่องไม้เครื่องมือผมเข้าใจว่าทุกวันนี้ก็ไม่แตกต่างจากแบงค์ที่ใช้แบงค์นี่อาจจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ในการพิจารณาสินเชื่อเครดิต full full steam เลยนะแต่ Leaseit อาจจะใช้แค่นี้ซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอในการที่เราจะบริหารความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีก็ไม่ได้แตกต่างจากแบงค์เท่าไหร่อะไรเลยนะฮะแต่ด้วยความคล่องตัวนะเราเป็นธุรกิจที่ขนาดเล็กนะฮะถ้าบอกว่าเราเป็น
อืม
non-bank ที่ค่อนข้างค่อนข้างเล็กนะเพราะฉะนั้นเราคนเล็กด้วยกันเข้าใจคนเล็กด้วยกันนะฮะ
อืม
อ๋อค่ะขอขออนุญาตถามถึงวิธีการเข้าหาลูกค้าดีกว่าที่ว่าจะขยายฐานลูกค้าเนี่ยมีวิธีการคุยกับลูกค้ายังไงเพราะว่าลูกค้าหลายๆคนนะคะคงจะมีความเชื่ออยู่แล้วว่าแหมฉันเคยไปแบงก์แล้วก็พลาดแบงก์ก็ไม่ให้แล้วถ้ามา
ครับผม
Leaseit เนี่ยจะให้เออเรามีวิธีการยังไงคะ
ครับผมส่วนหนึ่งก็คือตัวที่ หลักๆก็คือเราพยายามทำตัวให้เป็นที่รู้จักแก่แก่สาธารณชนทั่วไปนะการเข้าตลาดก็เป็นวิถีหนึ่งที่ทำให้สาธารณชนรู้จักเรานั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือผมใช้ทุกช่องทางนะในการเข้าถึงลูกค้าของเรานะฮะอย่างเช่นถ้าเราบอกว่างานประมูลภาคราชการเราก็ต้องดูว่าใครชนะงานประมูลราชการนั้นๆ
ค่ะ อ๋อ
เราก็ contact เขาเดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านไอทีเยอะมากรู้ว่าใครชนะหรืออะไรเราก็เข้าไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นนะว่าใครชนะการประมูลเหล่านั้นหรือแม้แต่ลูกค้าของเราเองนะซึ่งใช้การบอกต่อๆกันว่าเออเขาเคยใช้บริการของ
ค่ะ
Leaseit เขาประทับใจมากรวดเร็ว ทันทีแล้วก็แล้วก็ไปว่าคือเข้าใจเขาไม่เรื่องมากพูดง่ายๆคือเหมือนกับไม่เรื่องมากมากนักนะฮะหรือแม้แต่ช่องทางที่แบบเป็น informal ของผมนะฮะ
ค่ะ
พนักงานของ Leaseit เนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถทำงานทางด้านการตลาดได้นะ
ครับ
แม้แต่ระบบ Messenger ของเรานี่ซึ่งไปเพียงแต่ไปแค่เก็บตังค์เก็บบิลต่างๆเนี่ยเขาก็ทำการตลาดนะฮะทุกวันนี้เวลาเขาไปถึงลูกหนี้เขาไปเก็บตังค์ปุ๊บแทนที่เขาจะแค่เก็บตังค์เขาก็จะถามลูกหนี้ของเขาว่าเออนอกจากนอกจากซัพพลายเออร์รายนี้ที่เขามาเก็บตังค์มีซัพพลายเออร์รายไหนๆของคุณอีกบ้างอ่ะที่คุณที่คุณเป็นมีเป็นลูกหนี้เป็นเจ้าหนี้เขาเขาก็จะได้รายชื่อเหล่านี้มาแล้วก็มาบอกต่อกันอะไรกันแล้วก็เราก็
ค่ะ
contact ตรงไปที่ลูกค้าเหล่านั้น
ตายแล้วฟังแบบนี้เนี่ยเรื่องของการ
ครับ
training ภายในขออนุญาตช่วยแชร์ประสบการณ์ได้ไหมคะทำยังไงถึงจะ training ภายในให้พนักงานทุกคนเนี่ยสามารถเป็นนักการตลาดได้แบบนี้คะ
คือการ training เนี่ยเราเราไม่ก็คือเนื่องจากตัวเราเป็นองค์กรขนาดเล็ก
ค่ะ
เราอยู่ภายใต้ที่เราว่าเราบริหารด้วยวัฒนธรรมที่ว่าทุกคนมีความรู้ข้อมูลเท่าเทียมกันพนักงานพนักงานของบริษัททุกคนเนี่ยก็รู้วิธีการรู้ process รู้อะไรต่างๆเท่ากันเราเราคนคนของเรามีถึงวันนี้เราเป็นบริษัทที่เราบอกว่า เอ็ม อยู่ใน เอ็ม ไอ ที่ขนาดเล็กที่สุดนะเรามีพนักงานทั้งบริษัทตอนนี้แค่ยี่สิบเก้าคน
อืม
แต่ในยี่สิบเก้า
อืม
คนเราทำกำไรเก้าเดือนได้ถึงสามสิบสี่ล้านผมก็ประทับใจมากนะฮะเพราะฉะนั้นในยี่สิบเก้าคนในการสื่อสารกันเนี่ยมันไม่ยากหรอกฮะ
ครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือทุกคนนี่ก็สามารถทำงานเรียนรู้แล้วก็
โตไปพร้อมๆกันอาครับผม
สามารถทำงานตลาดได้นะฮะ
พอร์ตสินเชื่อปัจจุบันเรานี่ไซซ์เท่าไรแล้วครับ
คือตอนนี้ตอนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราเราพอสินเชื่อเราเนี่ยเรารับซื้อหนี้การค้าทั้งหมด สองพันแปดร้อย ล้าน
อืม
มีลูกหนี้การค้าประมาณหกร้อยใกล้หกร้อยไปปลายใกล้ๆเจ็ดร้อยมาถึงวันนี้เรามีเจ็ดร้อยห้าสิบล้านนะฮะ
อืมครับผม
แล้วเราก็เรารับซื้อหนี้ก็ไปก็คือเกือบ สองพัน กว่าล้านแล้วนะฮะนั้นเลยไตรมาสหนึ่งก็คือที่เราบอกเราโต
โอ้โฮ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือไม่คงไม่ใช่ปัญหานักสำหรับเรา
อา เรามียอดอยู่แล้ว มี backlog ในมือว่าอย่างงั้นนะครับ
ครับผมฮะ
เรื่องของ เอ็น พี แอล เยอะไหมครับ หนี้ที่ซื้อมาแล้ว เอ๊ะ ไปจัดเก็บไม่ได้จริงๆเนี่ย ทุกวันนี้มันประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ถ้าพูดถึง เอ็น พี แอล เนี่ยวันนี้เนี่ยก็คือที่เป็น เอ็น พี แอล จริงๆเนี่ยมันไม่เยอะนะแต่บริษัทก็คำนึงถึงว่าการปล่อยสินเชื่อทุกบาททุกสตางค์มันมีความเสี่ยงอยู่ในตัวของมันเองในระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
บริษัทก็พยายามที่ว่าทุกปล่อยสินเชื่อปุ๊บเราก็พยายามตั้งสำรองหนี้สูญให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เราดูอุตสาหกรรมที่อยู่ในอุตสาหกรรมพวกเหล่านี้เนี่ยการสำรองหนี้สูญเขาเป็นอย่างไรนะนอกจากการสำรองที่เราเตรียมอยู่ตามตามระยะเวลาชำระหนี้หรือ aging แล้วเนี่ยเรายังสำรองที่เราเรียกว่า
ครับ
general reserve ของเราเราตั้ง target ไว้ว่าภายในปี ส องห้าห้าแปด ปีหน้าเนี่ย
อืม
เราอยากจะสำรองให้ได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตสินเชื่อทั้งหมด ซึ่งวันนี้เราเดินทางมาอยู่แล้วประมาณ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ปีหน้าอีกปีหนึ่งที่เราจะสำรองให้ครบ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะครับ
ครับผม
อุตสาหกรรมนี้ก็ประมาณเนี่ย สาม สาม สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะ
อืมครับผม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ใช้คนเพียงไม่เท่าไหร่นะคะ แต่สามารถทำกำไรได้สูงเลยทีเดียว วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งหุ้นน้องใหม่นะครับที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วนะครับตัวย่อของเขาก็คือ
ค่ะ
แอล ไอ ที หรือว่า ลิท นั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาไปแล้วนะครับผมคุณวัชราพรคุณสมพลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ